การทำรงความเจริญมั่นคงของพระพุทธศาสนาจึงน่าที่จะเน้นที่การแนะนำให้เห็นประโยชน์ ของการศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นสำคัญ เมื่อประโยชน์แห่งการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นแล้ว ก็จะพึงพอใจ และขวนขวายศึกษาปฏิบัติให้สูงขึ้นและเมื่อชาวพุทธรู้ธรรมะ ปฏิบัติธรรมกันอย่างถูกต้องทั่วถึงมากขึ้นพระพุทธศาสนาก็จะเจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เราคือตอนนี้มันมันหลากหลายถูกไหม เราต้องเลือกเอา เราต้องเลือกเลือกสนับสนุนเอาเอง เข้าใจเข้าใจหน้าที่ของ พุทธบริษัทหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาไหมล่ะคฤหัสถ์ไหมล่ะ เพราะเราเป็นผู้ทำทานใช่ไหม เราจะสนับสนุนพุทธศาสนาแบบไหนล่ะก็เลือกเอาสิ ถ้าเราเห็นคนที่ ยังกิเลสหนาปัญญาทึบสะสมแสวงหาอยู่ เอ้า น้ำน้ำน้ำไม่ปุ๋ยอ่ะ เขาเข้าใจน้ำไม่มีปุ๋ยไหมไอ้โคกอีแรง <laughs> มีแต่หญ้าเต็มอย่างเงี้ย เรา จะไปหว่านอยู่ก็ป่วยการไหมล่ะ นะ มีแต่ดินหินแห่แถมแล้งอีกต่างหากอ่ะ มันจะเกิดไหมนะ บุญมันจะเกิดไหมล่ะ มันไม่ใช่นาบุญไงเข้าใจป่ะ เออเข้าใจนะ เราเลือก นะเลือกอุปถากเลือกอุปถัมภ์มาได้ เพราะเราเป็นผู้ทำบุญ เข้าใจยัง เราเป็นผู้สนับสนุนพุทธศาสนานี่ เราก็เลือกเอา <laughs> เข้าใจว่าล่ะ ถ้าเราเห็นคนทำลายศาสนาอยู่เนี่ยมีบัตรไหมล่ะ อันนั้นเขาเรียกส่งเสริมทำลายศาสนาแล้วใช่ไหมใช่ไหม เขาเข้าใจว่ามองออกไหมเนี่ย เพราะยังไงเขาก็ต้องจับติดคุกอยู่แล้ว <laughs> เข้าใจใช่ไหม เออ หรือไปเนี่ยจะเอาแต่เงินอย่างเดียวเพราะอะไร นี่สินลงดังมากำลังหาเงิน <laughs> อ้าวบวชมาหาเงินก็มีได้คน เข้าใจยังอลัชชีเยอะไง เยอะนะก็ไม่ว่ากันก็เลือกเอาไงที่นี่ต้องให้คฤหัสถ์เลือกเอา เลือกเอาก็ ที่สงฆ์คือเนื้อนาบุญ คำว่าเนื้อนาบุญก็คือผู้มีปัญญาผู้ที่สืบทอดพุทธศาสนา บำรุงพุทธศาสนาดูแลพุทธศาสนา ไหว้พระสวดมนต์ทำอะไรก็ได้ที่ที่ทำเกื้อกูลพุทธศาสนานั่นคือสงฆ์ มองออกไหมล่ะ เออเพียรภาวนาสลัดตัดทิ้งให้จิตตัวเองเบาสบาย เออ ออกจากโลภออกจากโกรธออกจากหลง อ่าถึงยังไม่ตรัสรู้ก็ถือว่าเดินตามพระเจ้าก็ก็มองออกไหมเนี่ย เออถ้าจิตดวงนี้ ไปอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะถูกต้องแล้ว
สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานเหนือกว่าการให้ทานใดทั้งมวล ช่วยกันเผยแพร่ธรรมะอย่างไรก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้น ปฏิบัติได้อย่างไรก็เผยแพร่อย่างนั้น ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับคำสอนก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ คือรู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม จึงจะเป็นพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาคือการบอกสอน จากประสบการณ์ที่เป็นธรรม การให้ธรรมะเป็นทานจึงเป็นบุญบารมีใหญ่ ทำให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ ขอบุญกุศลที่ทุกท่านที่ร่วมกันเผยแพร่ธรรมะ จงเป็นบุญบารมีให้ได้รู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับธรรมะจากการเผยแพร่ด้วยเทอญ